นี่เราก็รอให้มันไหลจนเสร็จนะท่านผู้ชม อันนี้เราต้องกดหยุดเอาเองนะฮะท่านผู้ชมนะต้องกดหยุดเอาเองถ้าเราอยากได้กาแฟประมาณไหนเราก็กดหยุดนะฮะ เห็นไหม เปิดได้นะเปิดฝาดูได้นะครับนี่กาแฟดำเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากชงกาแฟกินเองอยู่บ้านนะครับวันนี้นะครับผมลองซื้อตัวนี้มาอ่าชงให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนะเออตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทำกาแฟนะครับอ่าเป็นเครื่องทำกาแฟของออตโตนะถ้าผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับออตโตใช่ไหม โอ ที ที โอ นะฮะถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับอืมก็เป็นโมเดล ซี เอ็ม ศูนย์ สอง ห้า เอ นะครับตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับนี่นี่เขาจะมีสเปคเขียนบอกไว้ข้างๆนะครับเป็นในส่วนของอ่าใช้พลังงานไฟฟ้าใช้แรงดันไฟฟ้านะครับสองร้อยยี่สิบวัตต์นะท่านผู้ชมนะห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะอ่ากำลังไฟฟ้าในการใช้เครื่องนี้ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอืมแล้วก็มีตัวป้องกันอ่าน้ำหยดนะฮะ แล้วก็ตัวโถเนี่ยตัวโถตรงนี้นะครับทำจากแก้วใสสามารถมองเห็นผ่านกาแฟได้นะฮะแล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันการอุ่นนะครับปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะฮะตรงนี้นะครับไฟแสดงสถานะการทำงานแล้วก็ตัวกรองสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะโอ้เอ้ยให้ตัวนี้มาครบชุดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องทำกาแฟตัวนี้บอกเลยครับราคาเนี่ยประมาณสามร้อยนะท่านผู้ชมนะผมซื้อมาประมาณสามร้อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้นะฮะอืมมาเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะปึ๊บ นี่ โอ้โอ้โอ้อะไรออกมา นี่ติดมาด้วยนะครับตรงนี้เลยอ่าในกล่องมีแค่นี้แหละนะครับ ครับอย่างแรกนะครับใบนะฮะใบของบริษัทนะครับ มีที่อยู่บริษัทอะไรชัดเจนนะครับอ๋อเออเรียบร้อยเลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นใบรับประกันนะเขาให้มาด้วยนะครับตัวนี้เอาไปเคลมได้นะมีการรับประกันด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับใบคู่มือการใช้งานนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะฮะนี่ภาษาไทยอยู่นี่นะครับอืม ความจุ ศูนย์จุดหก ลิตรนะท่านผู้ชม ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันก่อนเลยนะครับ แกะออกมาฟึบอย่างแรกตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องเขานะครับท่านผู้ชมนี่เครื่อง นี่มีระดับบอกนะมีระดับบอกนะครับระดับน้ำบอกนะนี่เห็นไหมหก ห้า สี่ สาม สองนี่เห็นไหม เออไม่ใช่ระดับน้ำนี่มันคือไฟแสดงสถานะหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อน่าจะใช่นะครับตัวนี้ไฟแสดงสถานะตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะด้านล่างปุ่มเปิดปิดตรงนี้ นี่ โอเคตรงนี้นะครับอืมแล้วก็ แก้วนะตัวแก้วตัวแก้ว ตัวใส่เครื่องมันแป๊บนึงผมแกะก่อน อันนี้สำหรับใครแบบว่าสายประหยัดอยากชงเองนะ ก็แนะนำเลยนะครับ แกะลงมาก่อน ปั๊บ นี่เป็นตัวแก้วนะคนดูแกะระวังเด้อหล่นแตกเด้อบอกก่อน อ่าโอ้เขาให้ตัวนี้มาด้วยนี่คนดูผมนึกว่าเขาไม่ให้มานะเป็นช้อนนะครับช้อนกรองนะท่านผู้ชมนะ นี่ช้อนนะครับให้มาด้วยนะครับช้อนตักเมล็ดกาแฟนะอืม อ่ะตัวนี้แบบสำหรับคนที่ใช้ชงกาแฟสดนะท่านผู้ชม อืมผมควรล้างก่อนอย่างน้อยสักรอบหนึ่งนะครับ อืมโอเคเลยนะฮะนี่ อันนี้เป็นแก้วนะ เฮ้ยเออแก้วจริงว่ะคนดู ดูเสียง อืมแก้วหรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นแก้วแหละเพราะว่าเขาเขียนมาแก้วแล้วเขาบริษัทใหญ่ขนาดนี้น่าจะแก้วแหละครับคนดูนะ อ่าวิธีการใช้งานนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเห็นไหมอ่าเราก็ต้องทำไงว่าปิดบิดใช่ไหมบิด อ่านคู่มือแนะนำให้อ่านคู่มือก่อนนะ นี่เรามาดูคู่มือกันนะฮะ อ๋อกรวยอยู่ตรงนี้โอเคกรองอยู่นี้อ่าอ๋อบิดออกไปฝั่งนี้นี่บิดออกไปฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหมดูนะ บิดปุ๊บนี่นี่มันจะมีสลักมันอยู่นะครับเวลาปิดก็ดันเข้ามาสลักก็ผลักออกไปอย่างนี้อ่าเห็นไหมแล้วมันก็จะมีกรองนะครับกรองอยู่ตรงนี้นะครับนี่กรองเขานะ เออ เอาว่าเอาว่า อย่างน้อยเราก็ควรจะล้างก่อนสักรอบหนึ่งตอนนี้ก็สามารถไปทิ้งได้นะสำหรับอ่าเขาเรียกว่ากากกาแฟนะ อ่า โอเค อ่าเรามาทดสอบดูกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ด้านบนก็นี่ด้านบนก็จะเป็นตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยมีอ่าลูกยางอยู่ข้างในนะครับ อ่า ใส่ลงไปใส่ด้านไหนว่าด้านไหนก็ได้ใช่ไหมกรองเนี่ย อ่าทีนี้เราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป มุมนี้ก็ได้หรือว่ามุมนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ ฟึบแล้วก็บิดเข้ามานะคุณดูนะยกตรงนี้นิดนึง เห็นไหม ฟึบอ่าแล้วมันก็จะพอดีกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่มันจะมีไอ้เจ้าตัวลูกลอกนะ สลิงเนี่ยสลิงอยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะพอดีกันนะครับกับด้านในเห็นไหมอ่าผมเอาออกมา ผมปลดให้ดูไหม ครับนี่เห็นไหม นี่นะเวลาเราใส่เราวางลงอย่างนี้เลยนะครับให้มันตรงนะให้มันตรงฐานอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็บีบมันเข้ามานะครับนี่เห็นไหมตรงนี้มันจะเข้าไปดันนะครับ อืมแค่นั้นเอง นะฮะเออส่วนอ่าตรงนี้ก็จะมีอ่าใส่ระดับน้ำนะน้ำนี่นะฮะน้ำใส่ตรงนี้นะมีระดับน้ำบอกอยู่นะครับนี่เวลาเราเปิดแล้วก็เปิดจากนี่ด้านหลังอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไหมเราใส่น้ำลงไปนะในนี้ ใส่น้ำลงไปได้เลยในนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นระดับนะฮะระดับมันนะ เออ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะเราทำการเทน้ำลงไปนะครับท่านผู้ชมนะให้มันได้ระดับมันนะครับ เทน้ำลงไปในนี้นะฮะ แม้ระดับมันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ อ่าใส่ประมาณนี้ก็พอนะถ้าเราจะใช้แค่นี้นะ อ่าเห็นไหมนี่น้ำระดับมันก็จะขึ้นมาแล้ว ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับระดับก็จะขึ้นมาประมาณนี้แนะนำก็ใส่ประมาณห้าก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะจากนั้นเราก็ปิดฝาลงอย่างนี้เลยนะครับมันจะปิดลงมาเลยนะมันไม่มีจุดล็อกนะครับมันจะปิดแค่นี้นะฮะอืมจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวไปเสียบเลยเสียบกับปลั๊กได้เลยนะผมยังไม่ได้ชงนะผมจะเสียบเสียบสาธิตใช้งานให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะจากนั้นนะครับไฟมันก็จะขึ้นนะตรงนี้นะเห็นไหมไฟมันจะขึ้นมาแล้วตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นปิดใช่ไหมเออเป็นเปิดอยู่ถ้าปิดมันจะเป็นแบบไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟขึ้นถ้าเปิดจะเป็นอย่างนี้จะมีแสงไฟขึ้น สีส้มแบบนี้เลยนะฮะอ่าจากนั้นเราก็รอนะครับ เห็นไหมนี่เริ่มเดือดแล้วนะ มีได้ยินเสียงแล้วนะครับคนดู นี่นี่นี่เอาละเริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่น้ำมันก็จะไหลหยดลงมานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะเห็นไหมนี่น้ำไหลลงมาแล้วนะครับ นี่ ดูนะดูนะ โอ้น้ำจะใหญ่ไหลหยดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาว่าเอาว่าดู อุ่นเลยนะนี่น้ำอุ่นเลยนะนี่ อุ่นไหมน่าจะอุ่นแหละ เห็นเพราะมันมีไอน้ำขึ้นมานะครับอันนี้ผมทดสอบใช้ครั้งแรกก่อนนะเฮ้ยอุ่นแล้วอุ่นแล้วคนดู อุ้ยอุ่นเลยร้อนเลยแหละเนี่ย นี่เราอยากได้ระดับไหนก็แนะนำให้ใส่ประมาณสี่ห้าระดับนะสี่ห้าระดับ อืมเห็นไหมอุ่นเลยแหละมีไอน้ำขึ้นมาด้วยอย่างนี้เออใช้ได้คนดู เอาว่ะ โอเคเลยนะเนี่ยคนดูเห็นไหมน้ำตรงนี้ก็จะค่อยลดระดับลงเรื่อยๆนะ นี่เอาไปใช้แบบต้มน้ำอุ่นก็ได้นะฮะหรือว่าต้มชาก็ได้นะ นี่โอ้โหมาจริงว่ะเฮ้ยน้ำแม่งหยดลงมาเลยนะครับน้องๆคนดู พี่ๆน้องๆแหมอุ่นนะเนี่ยผมแตะดูอุ่นเลย มันมันไม่อุ่นแล้วมันร้อนเลยแหละเนี่ยร้อนเลยนะฮะ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นแบบ อันนี้แน่นอนเลยแบบตรงจุดทำความร้อนนะตรงนี้หรือไม่งั้นก็ด้านล่างอ่ะ อุ่นเลยโอเคจนจนระดับเขาหมดนะระดับเขาหมดเขาก็จะ หยุดพอดีนะครับ หรือว่าเราอยากให้มันหยุดเราก็กดปิดได้นะปิดสวิตช์ได้เนี่ยเห็นไหมสวิตช์ตรงนี้หยุดอยากให้เขาหยุดก็กดปิดได้เลยนะครับ เอาแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ทำน้ำอุ่นใส่ชงใส่ชาได้ด้วยนะ เออดีดีดีว่ะคนดู very good นะ อุ้ยร้อน ร้อนเลยนะนี่ เออใช้งานได้จริงนะครับสำหรับตรงนี้นะถ้าเราแบบว่าจะรอให้เขาหมด อย่างนี้ก็รอให้เขาหมดระดับก่อนก็ได้นะครับเขาจะตัดการทำงานเองนะดูนะนี่ถ้ามันหมดระดับเขาเขาจะตัดการทำงานเองเลยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหม อันนี้น่าจะน้ำน่าจะเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับเพราะผมใส่ไปประมาณ ระดับสามระดับสี่นะ นี่นะครับหมดแล้วนะคนดู เสียงเขาก็จะ ดูดดูดลงมาไม่ได้แล้วนะเห็นไหม ควันก็จะขึ้น เขาพยายามดูดน้ำในระบบออกมาให้หมดก่อนนะครับ แต่จริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันจะไม่ตัดเองนะหรือเราต้องกดปิดเอา อ่าโอเคจากนั้นนะครับเมื่อเราใช้งานเสร็จหมดแล้วนะเราก็ทำการปิดนะเพราะมันไม่มีระบบตัดเองนะครับเราต้องปิดอย่างนี้นะครับอ่าต้องปิดด้วยนะไม่งั้นแก้วเขาอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะอังความร้อนนะเราควรปิดเนาะอืมก็ถือว่าโอเคนะครับนี่เราเวลาเราใช้งานเราก็ดึงออกอย่างนี้ได้เลยนะครับดึงออกมาได้เลย ดึงอย่างนี้ได้เลยปุ๊บมันก็จะออกมาได้เลยนะครับนี่ เป็นแก้วชาอย่างนี้นะเวลาเราเปิดอยากใส่อะไรก็เปิดได้นะตรงนี้กดเปิดได้เลยอย่างนี้ อ่า very good นะคนดูเออโอ้แก้วชงกาแฟนี่หว่าใช้ได้เลยนะครับอืมก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อมาลองดูแบบผมนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะอืมราคาไม่เกินสามร้อยบาทนะตัวนี้สามารถชงชาชงกาแฟได้นะ แต่เขาบอกว่าเหมาะสำหรับการชงชานะไอเหมาะสำหรับการชงกาแฟนะเราก็ใช้ชงกาแฟอย่างเดียวก็พอแล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะหรือกดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า